เฉลยเกม Luigi's Mansion ตอนที่ สี่ มาแล้วครับ ความเดิมตอนที่แล้วเราได้จัดการกับผีลุงยามชั้นที่ สาม แล้วได้ปุ่มลิฟต์ชั้นที่ สอง ตอนนี้เราก็ออกไปจากห้องแลบแล้วขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นที่ สอง ออกมาจะพบว่าเป็นห้องอาหารและห้องครัว ให้เดินไปตามทางจะเจอเจ้าหมามาบอกใบ้อยู่ ให้เราทำลายป้ายและเข้าไปประตูลับตามเจ้าหมาไป เข้าไปจะพบเจ้าหมาคาบชีสหนีหายไปในประตูด้านหน้าเรา ให้เราตามเข้าไป จะพบว่าเป็นห้องอาหาร พอเดินไปตรงโซนโต๊ะอาหาร จะเจอเจ้าหมาคาบขนมปังฝรั่งเศสอยู่ แล้วหนีหายไปในกำแพงด้านขวา แต่จังหวะนั้นแล้วก็เจอแก๊งผีกู๊บ หลุยจิจะค่อยๆย่องไปไม่ให้พวกกู๊บรู้ตัว แต่ดันทำขวดน้ำส้มตกแตกซะนั้น พวกผีกู๊บเห็นเข้าเลยเรียกพวกมาเพิ่ม รวมเป็นแปดตัว เริ่มการต่อสู้ขึ้น จัดการเหมือนเดิม ค่อยๆไล่เก็บไปทีละตัว ไม่ยาก ระวังโดนมันเอาอาหารมาขว้างใส่นะ สักพักก็จัดการได้หมด
Oh, yes.
เราจะได้ยินเสียงคนทำเพลงด้านใน ให้เราเดินเข้าประตูด้านขวา
Oh, oh my.
ด้านในจะเป็นห้องครัวขนาดใหญ่ จะพบว่ามีควันดำเต็มไปหมด ให้ดูดควันออกให้หมด ด็อกเตอร์จะติดต่อมา และบอกเทคนิคในการดูดควันว่าทำคนเดียวไม่ได้ ต้องช่วยกันกับลุยจี้ ให้เรากดดูดควันค้างไว้ แล้วกดเรียกลุยจี้ออกมา แล้วช่วยกันดูดควัน ดูดเสร็จเราจะพบกับผีพ่อครัวโซเฟลกำลังทอดปลาด้วยความเพลิดเพลิน พอมันหันมาเห็นลุยจิก็จะโกรธและเริ่มการต่อสู้ การโจมตีของเชฟจะมีสองแบบคือ หมุนกระทะมาตีใส่เรา และปาของใส่เรา เราจะยิงแสงใส่ตรงๆไม่ได้ เชฟจะยกกระทะกันไว้ ให้ดูดของที่เชฟปามา หรือแตงโมที่ตกตามพื้น และยิงใส่เชฟทำให้กระทะหล่น จังหวะนี้เราก็ยิงไฟฉายใส่ได้ และจัดการดูด และฟาดไม่ต้องยั้ง ทำซ้ำไปสักพักก็เอาชนะได้ไม่ยาก แต่พี่เดียวแอบตื่นเต้นอยู่นะ พอชนะแล้ว แล้วก็พบว่าปุ่มลิฟต์กระเด็นไปตรงซิงค์ล้างจาน จังหวะที่กำลังจะไปเก็บปุ่ม ก็เจอหนูผีมากินปุ่มลิฟต์ไป
Huh? Oh, no, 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 no.
แล้วมันก็วิ่งมุดรูหนีไปจากห้องครัว ให้เราออกไปจากห้องครัวตามไป และจะเห็นเจ้าหนูผีมุดไปในรูใต้โต๊ะบาร์วางอาหาร ให้เราดูดก้อนชีสบนโต๊ะ และเอามาวางล่อไว้ตรงพื้นหน้ารูที่หนูผีอยู่ สักพักมันก็จะออกมากิน ให้เรายิงแสงใส่ตอนที่มันออกมากิน ก็จะได้ปุ่มลิฟต์กลับมา
Oh,
แต่ไม่ทันไรหนูผีอีก
yeah.
ตัว
I did it!
ก็มาแย่งไปจากมือเราเลย
Oh, no, no. No, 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 no.
มันจะวิ่งหนีออกไปจากห้อง
Oh.
ให้เราตามออกไป
Hmm? Oh?
จะเจอมันกำลังแทะเศษอาหารอยู่ พอมันเห็นเราก็จะหนีเข้ารูไป
Oh.
ให้เราตามไป และเปิดประตูตามมันออกไป
Oh.
พอเข้ามาก็จะเจอเจ้าหนูผี หนีไปยังตู้ล็อกเกอร์ ให้เราเดินตามไป
Oh. Oh. Oh.
พอขึ้นไปก็จะเจอเจ้าผีโฮเซอร์สองตัว เข้ามาโจมตีเรา โฮเซอร์มันจะหายตัวแล้วคอยปาลูกบิลเลียนใส่เรา ระวังให้ดี ค่อยๆจัดการไปทีละตัว ไม่ต้องรีบร้อน ก็จะกำจัดเจ้าโฮเซอร์ได้แล้วไม่ยาก
Oh, yeah.
จากนั้นก็ไปที่ตู้ล็อกเกอร์ ใช้ suction shot ทำลายประตูล็อกเกอร์
Huh?
ก็จะพบเจ้าหนูผี แต่มันจะหนี ไปอีกจนได้
No, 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 no. Oh, no.
ให้เราตามเจ้าหนูผีไป กลับไปยังทางเดินห้องอาหาร
Oh, oh, oh.
เดินไปทางแยกขวามือ
Oh.
แล้วเดินไปที่ประตูห้องที่สอง
Uh-oh.
ด้านในจะเป็นห้องน้ำ ทางซ้ายจะเจอพัดลมดูดอากาศ ให้ใช้ suction shot ทำลายพัดลม จะพบทางเข้าห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ให้เปลี่ยนเป็นกุยจี้เข้าไป จะได้ยินเสียงหนูดังไปทั่วเลย ให้ใช้ suction shot ทำลายประตูห้องกลาง ด้านในจะพบหนูผีเป็นฝูงเลย และจะเจอตัวที่เอาปุ่มลิฟต์ไปด้วย จากนั้นมันก็จะกระโดดหนีออกมากันเต็มพื้นห้องน้ำเลย ตัวที่มีปุ่มลิฟต์คือตัวที่ท้องเรืองแสง ให้ยิงแสงทำลายให้หมด ก็จะได้ปุ่มลิฟต์ชั้นที่สี่กลับมา เก็บปุ่มไว้และเดินออกจากห้องน้ำ
Well, hello. Oh. Oh. Wah. Whoa, yeah. Got it. Yeah. Uh-oh.
เดินออกไปทางประตูที่เข้ามาครั้งแรก เดินออกไปตามทางเดินไปยังลิฟต์ชั้นสอง
Mario.
เข้าไปแล้วก็นำปุ่มลิฟต์ไปติดตั้ง
Oh, yeah. Ha ha. Yeah. Uh-huh. Uh, oh. Oh. Oh, yeah.
เสร็จแล้วด็อกเตอร์ก็จะติดต่อมา ให้เรากลับไปที่ห้องแลบ มีเรื่องจะคุยด้วย เราก็ลงไปชั้นใต้ดิน บี หนึ่ง กลับไปยังห้องแลบ ด็อกเตอร์จะบอกว่าเรื่องร้านขายของในห้องแลบเปิดแล้วนะ
โอโรโรโอโรปันปัง
มีของที่ช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นหลายอย่างเลย โดยเฉพาะโกโบน เก็บไว้เยอะๆ ช่วยได้เวลาตายก็จะเล่นต่อได้เลย ด็อกเตอร์มีโปรโมชั่น เพิ่งเปิดร้านครั้งแรก แจกฟรีโกโบน กระดูกทองคำให้เราไปฟรีๆหนึ่งชิ้น กดรับไว้
おやおやま
หลังจากนั้นด็อกเตอร์ก็จะอัปเกรดโพตาไกด์ให้เราด้วย
やぼやぼ。
เพิ่มความสามารถในการหาเจ้าบู ก่อนจบภารกิจพี่ดีโอ ขอเอาผีที่จับได้ไปเก็บไว้ก่อน เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อน ยังไงก็ฝากติดตามการผจญภัยของลุยจิที่ชั้นที่สี่ต่อด้วยนะครับ จะพยายามทำต่อให้จบเกม ขอบคุณทุกคนที่แวะมาดูนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ มีน้ำแดงเราจะกินน้ำส้วม มีน้ำส้วมเราจะกินน้ำแดง